แรงอยู่นะด่าว่าหน้าด้านเนี่ยที่คนอื่นพูดอะไรน่ะไม่ไม่ผิดมีแต่ส่งเสริมกันแต่ที่แพรวพราวพูดอะไรคือผิดหมด คนเรามันก็มีขีดจำกัด อืมที่ผ่านมาฉันไม่เคยพูดอะไรคือจบคือจบแต่ไม่ยอมจบก็ อ่าโอเค หลักฐานอีหยังน่ะข่อยก็มีคือกันแหละแต่ว่าข่อยก็บ่เว้า มันบ่ข่อยบ่มีหยังจะเสียดอกเอาออกมาโลดให้มันแล้วไปมันสิได้จบแต่สิบอกว่ามีคลิปมีหยังน่ะพุ่มหมอกพุ่มไม้อีหยังน่ะพุ่มไม้น่ะบ่จบจักเทื่อ เอาออกมาดูคลิปพุ่มไม้น่ะกูก็อยากเห็นคือกัน ความดีมันก็บ่เคยมีเลยติ คุณลืมหรือเปล่า ว่าคุณล็อกอินไว้ใน MacBook ฉันแล้วคุณไม่ได้ออกนะ ฉันมีหมดนะฉันรู้หมดนะว่าคุณ อะไรบ้าง หลังๆมาเพิ่งรู้ตัวเพิ่งออก จากระบบ MacBook ของฉันไป พอก็มีเบิร์ดคือกันนั่นแหละ ในแชทน่ะฉันเห็นหมด อยากทำอะไรอยากพูดอะไรทำออกมาเลยนะให้มันจบจบจบไป ทุกคนไปเลื่อนดูไทม์ไลน์นะคะที่ผ่านมา พี่ปกป้องน้องมาตลอดมาคุยกันจบแล้วแยกย้ายกันไปทำมาหากิน ไหนบอกลบเพลงแต่ตั้งส่วนตัวไว้หน้าด้านปากบอกจบจะไม่ลบเพลงเขา ลบแล้วนะคะคุณรู้ได้ไงว่าไม่ได้ลบอ่ะ ใครหน้าด้านอ่ะพี่หน้าด้านอ่ะที่เข้ามาเม้นในพื้นที่ส่วนตัว
ไม่น่ารักเลยนะครับพี่อย่าเอามุมตัวเองมาพิมพ์นะพี่มันไม่น่ารักอันนี้พื้นที่เขา นะครับพี่มันจะดูว่าเราไม่มีมารยาท มันจะดูเราเราไร้การแบบ การแบบปลูกฝังยังไงพี่ในพื้นที่เขานะครับ น่ารักน่ารักนะพี่
แรงอยู่นะด่าว่าหน้าด้านเนี่ย
มันก็จะสะท้อนเขาเองแหละเขาพูดมาอย่างนั้นอย่างนั้นแหละปล่อยเขา อย่าสักแต่พิมพ์นะพี่มันไม่น่ารัก จะพิมพ์แล้วพี่ก็นึกถึงแบบ นึกถึงแบบหัวเอ็กหัว หัวเอ่อหัวใจเด็กบางเด้อ
บางคนก็แบบว่า <coughs> เหมือนที่เขาไปเมนที่แบบแชร์ ไหนบอกอยากจบอยากจบ เอาก็คุณถ้าคุณไม่จบ ก็ได้ เอาตรงๆนะทุกคน ที่ที่คนอื่นพูดอะไรน่ะไม่ไม่ผิดมีแต่ส่งเสริมกันแต่ที่แพรวพราวพูดอะไรคือผิดหมดอ่า ให้มันดีแต่แต่ ให้มันดีแต่สูนั่นสิ อืม มันสิดีแต่สูนั่นบอกกูถามดู ผู้อื่นซัวเบิด อืมมันดีแต่สูนั่นบอก บางเดือนมันก็เหลืออดเด้คนเฮา กูจะโพสอะไรนี่ผิดหมดกูจะแชร์อะไรนี่ผิดหมดเลย อืม แต่ที่สูเฮ็ดนั่นสูเฮ็ดถูกติสูถูกเบิดติให้มันดีแต่พอแต่แม่สูนั่นติ แม่นบ่ คนเรามันก็มีขีดจำกัด อืมที่ผ่านมาฉันไม่เคยพูดอะไร ฉันไม่เคยพูดอะไรเลยคือจบคือจบแต่ไม่ยอมจบก็ อ่าโอเคก็ได้ ข่อยก็เมื่อยคือกัน อืม ข่อยก็อยากให้มันจบ เกสิมาจอบตั้งแต่กูหลายสูกูสิแช่กูสิโพสอีหยังนั่นน่ะ เอาเธอมันก็ขั้นแขว มันโพดไปแล้วมันเกินไป โพดโพค่ะ กูเฮ็ดอีหยังเนี่ยสิตายเขาไม่จบไม่จบอีหยังกูเฮ็ดอีหยังบอกที่ผ่านมาบ่ได้อีหยังเลย ฉันไม่ได้จุดประเด็นนะฉันบอกก่อนนะ บางเทื่อเขาก็หนหวยคือกันคนรอบข้างข่อยนี่คือเขาบางเทื่อเขาก็อยากเว้าอย่างหยังได้ปะ เว้าไปมันก็มีประโยชน์แต่พอมันบ่จบอีหลีนั่นนี่น่ะเขาก็ออกมาเว้า เขาก็ออกมาพูด ย่าข่อยเว้า ถามว่าคุณงานออกมาสินะพูดมันไม่มีประโยชน์มันไม่มีประโยชน์ แต่ว่า ถามว่ามีอะไรไหมที่แบบ เออ หลักฐานอีหยังน่ะข่อยก็มีคือกันแหละแต่ว่าข่อยก็บ่เว้า คิดว่ามีอะไร มันบ่ข่อยบ่มีหยังจะเสียดอกเอาออกมาโลด ให้มันแล้วไปมันสิได้จบ แต่สิบอกว่ามีคลิปมีหยังน่ะพุ่มหมอกพุ่มไม้อีหยังน่ะพุ่มไม้น่ะบ่จบจักเทื่อ เอาออกมาดูคลิปพุ่มไม้น่ะกูก็อยากเห็นคือกัน อืม เอาออกมา คลิปพุ่มไม้น่ะเอาออกมาดูกูถามเลยว่ากูได้สิไปเฮ็ดอีหยังอยู่พุ่มไม้กูถามดู เอาออกมาอยากเห็น อืม อย่าอย่าเว้าซื่อๆพุ่มไม้พุ่มไม้น่ะกูก็อยากเห็นคือกัน สิเดี๋ยวบอกแล้วเดียว แต่ก็มีแนวสิเว้าคือกันล่ะ แต่ก็บ่ต้องมาบอกเมื่อไหร่จะพูดเมื่อไหร่จะพูดเออถึงเวลาเดี๋ยวพูดเองไม่ต้องมา อืม ไม่ต้องมาเสือก กูเขาหูเขาเห็นเบื้องหลังเขาก็หูเบื้องหลังเขาบอกบอกซื่อๆเขาที่ตัวลูกหลานที่ตัวเด็กน้อย มันสิดีแต่เจ้าของกันติ อันบ่แนวบ่ดีอันแนวเฮาจังซั่นจังซี่นะเว้าไปเบิดอันแนวดีๆของกูก็คือบ่เว้าแหน่ ความดีมันก็บ่เคยมีเลยติ บ่มีเลยบอกว่าความดีนั่น มีอะไรเอาออกมาเลยคุณบอกว่าคุณมีคลิปมีรูปภาพคอยคอยบอกว่าเอาออกมาซะ คลิปรูปภาพในกับคลิปพุ่มใหม่แล้วก็คลิปในรถเอาออกมา เอาออกมา พอสิได้เว้าเธอเดียวให้มันแล้ว ล็อกอินใน MacBook แล้วลืมออก คุณอาจจะลืมนะว่าคุณลืมออกจากล็อกอินใน MacBook ของฉันนะ ฉันรู้หมดนะ ฉันเห็นหมดนะ ฉันยังไม่ทำอะไรเลยฉันยังไม่ทำลายใครเลย ขอยังบอกเอามาทำลายผู้ใดเลย คุณลืมหรือเปล่า ว่าคุณล็อกอินไว้ใน MacBook ฉันแล้วคุณไม่ได้ออกนะ คุณไม่ได้ออกนะฉันมีหมดนะฉันรู้หมดนะว่าคุณ อะไรบ้าง ใน MacBook ของฉัน หลังๆมาเพิ่งรู้ตัวแล้วเพิ่งออกไป เพิ่งออก จากระบบ MacBook ของฉันไป ข้อยก็มีเบิดคือกันนั่นล่ะ ข้อยบ่เลือกที่จะเว้าบ่เลือกที่จะเฮ็ดซื่อๆข้อยสิเฮ็ดไปเพื่อหยัง ฉันจะทำไปเพื่ออะไร ครั้งแรกเลยที่พูดเนี่ย เรื่อง MacBook นี่
อืมใจเย็น
บางเทื่อมันก็เกินไปเนาะ อย่าสิบันดีแต่เจ้าของเจ้าของก็ฮู้อยู่แล้วว่าอิหยังเป็นอิหยัง มันสิซัวตะกูน่ะบ่คนน่ะ ในแชทน่ะฉันเห็นหมด อยากทำอะไรอยากพูดอะไรทำออกมาเลยทำออกมาเลยให้มันจบกันซะให้มันจบจบจบไป คลิปเหรอรูปเหรอเอาออกมา อยากเห็นคือกัน คุณผู้ดีทั้งหลาย ผู้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์บ่เคยซัว จากหัวตัว นี่ไงมีอะไรในพุ่มไม้ครับเนี่ย กูก็อยากเห็นเหมือนกันมีอะไรในพุ่มไม้ บ่จบ ปัญญาอ่อน ที่บอกว่าพุ่มไม้พุ่มไม้น่ะ ปล่อยคลิปมา ปล่อยออกมาเลย รอ อยากเห็น มันเกินไป ทุกคนไปเลื่อนดูไทม์ไลน์นะคะที่ผ่านมา พี่ปกป้องน้องมาตลอด พี่ปกป้องน้องมาตลอด ไม่เคยมีคลิปไหนหรือคำพูดไหนที่มันไม่ดีเลย ตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา ปกป้องตลอด ความดีมันบ่มีเลยบอก ความดีมันไม่มีเลยเหรอ ความดีน่ะพูดบ้าง คนเขาด่าเขาตุ้ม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 เนี่ย บางทีมันก็ต้องออกมาพูดบ้างในมุมที่ฉันเป็นแม่ของลูกไหม ความดีกูก็บ่มีเลยตี ไปเลื่อนดูไทม์ไลน์เลยที่ผ่านมาทุกๆอย่าง มาคุยกัน มาคุยกันจบแล้วแยกย้ายกันไปทำมาหากิน มาคุยกันเออมานั่งคุยกันเนี่ยนั่งคุยกันก็ได้เนี่ยอืมไอ้มีคนกลางมานั่งเนี่ยมานั่งคุยเนี่ย อืม เมื่อคุณคุณพ่อนายห้างก็บอกว่า คุยกันดีกว่าค่ะมาคุยกันให้มันจบ ให้มันเหลือเพียงแค่ว่าพ่อแม่ลูก แยกย้ายกันไปทำมาหากิน มันเสียเวลาทำมาหากินให้มันจบให้มันแล้วบ้านเมืองเขา เลิกลากันไปเขาบ่ได้มาเห็นมายอมแย้มยุ้มยิ้ม แบบจังสี่ให้มันจบจนมันแล้วกันไปมานั่งคุยกันซะเอาจังใดก็ให้มันจบไป คนที่แซ่ไม่ได้ ย้อนไปดูคลิปตอนที่หนูทำบุญให้แม่นะหนูบอกว่า แฟนคลับหรือเพจใดก็ตามที่ทำเพจมาเพื่อที่จะโจมตีเขาให้หยุด อ่า แต่ พอคนของคุณด่าฉันคุณกลับสนับสนุนกัน คุณกลับไปสนับสนุนกัน อย่าบอกว่าไม่สนับสนุน ในแชทมี ข่อยฮู้เบิดแต่ข่อยบ่เว้าซื่อๆสนับสนุนกัน ทั้งที่ผ่านมาหนูก็บอกตลอดว่าถ้ารักแพรวนะอย่าไปโจมตีเขา อืมอย่าไปโจมตีเขาอย่าไปปั่นอย่าไปอีหยังให้หยุด ตอนที่หนูทำบุญให้แม่หนูก็เคยพูดแล้วหนูคลิปนั้นหนูเคยพูดแล้ว เศร้าซาเศร้าซาเศร้าซาต่างคนต่างหยุด ยุติ อืม แต่ในเมื่อเจ้าบ่เศร้าเสียงก็เฮ็ดจังใด เสียงก็เฮ็ดจังใด เพราะฉะนั้นมานั่งคุยกันซา อืมมานั่งคุยกันซาสิเอาจังใด ให้มันแล้วให้มันทัวเรื่องมันก็จบกันมาแล้วเป็นปีแล้วมันก็มีคนแชทมาหาหนู แล้วก็มีโน่นนี่นั่นหลายอย่าง ที่หนูจะพูดก็ได้ ถ้าหนูจะโจมตีเขาหนูแคปแชทหรือใน MacBook ที่มันอยู่ในใน MacBook หนูเนี่ยส่งให้เพจนั้นน่ะ ไปโจมตีเขาก็ได้ถ้าหนูจะทำแต่หนูไม่ทำ เนี่ยหนูนั่งดูกับน้องก้อยเนี่ย ก้อยกับยูน้ำข่อยนี่ก้อยเป็นคนเปิด MacBook นี่นั่งอยู่น้ำกัน ทุกคนยังยอมใจฉันเลยว่าทำไมฉันไม่ทำฉันไม่ทำฉันจะทำทำไม โอเคได้พี่น้อง ถ่าคุยขอถ่าคุยขอถ่าเคลียร์ทุกประเด็นก็สิบอกอย่างจะบอกบอกมาเรื่องเรื่องที่ดินคือกันเรื่องที่เรื่องที่ดินเหมือนกัน นี่คือประเด็นต่อไปที่คุณจะพูดฉันรู้ นะเปิดออกมาเลยบอกออกมาเลยมาเปิดใจคุยกันมาคุยกันเบิง สิเอาจังใดกะเอา อืม จะเอายังไงก็เอา คนนอกใจมีสิทธิ์มาพูดเรื่องนี้หรือเปล่า คุณรู้ได้ยังไงว่าไทม์ไลน์ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร คุณรู้ไหม คุณหูบ่ ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย คุณรู้ ตื้นลึกหนาบางซ้ำใด มันสิอยากเริ่มใหม่อยู่ติคนน่ะ มันจะอยากเริ่มใหม่อยู่เหรอชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกติดสองคน มันสิอยากเริ่มใหม่อยู่ติ กูถามมึงดู มึงหูได้จังใดไทม์ไลน์ชีวิตเขามาแบบใด มึงมานอนใต้เตียงกูติมึงจังสิหู มึงเคยรู้อะไรไหมล่ะ มึงจะสิมาตัดสินคนอื่นนะว่าเขาเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแบบนี้ มึงรู้จริงแค่ไหนก่อน แต่ละเพจเนี่ย แต่ละเพจที่แบบเออต้องการข่าวต้องการกระแสพยายามทักมาหาข่อยจังสันจังสี่จังสี่จังสันข่อยก็บ่เคยไปบอกไปคุยอีหยังกับเพจใด ที่เขาไปโจมตี พ่อของลูก เขาทักมาหาข่อยข่อยก็บ่เคยไปบอกอีหยังกับเขาเลย มีแต่พวกคุณที่โจมตีฉันว่าฉันไปสร้างเพจขึ้นมาเพื่อที่จะโจมตี พ่อของลูกอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันสาบานเลยไม่มี ถ้าฉันจะทำอย่างนั้น ง่ายมากเพราะว่าข่อยมีเบิดใน MacBook ข่อย เรื่องนี้ไม่เคยพูด เขาลืมออกจากระบบคือหนูนี่หูเห็นเบิด ในแชทในแม็กใน MacBook เนี่ย ถ้าคอยจะเฮ็ดนะ แต่ฉันก็ไม่ทำ คอยก็อยากให้มันจบไป แต่ในเมื่อมันบ่จบอ่ะโอเค มาคุยกันให้มันแล้ว แยกย้าย แยกย้ายกันไปทำทำมาหากิน มันเหลืออดด้วยคนน่ะ มึงลองมาเป็นกูบ้าง อันพวกที่เม่นเม่นด่าเนี่ย มึงลองมาเป็นกูจักมือบ่ ก็ไอ้พวกที่มีข่าวเป็นกระแสโน่นนี่นั่นไปด่าเขานั่นสู้ดีซ้ำใด สู้ดีหรอบ่ มันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ไล่นี่กูบอกเลยว่า กระจาย ลง TikTok บ้านนี่อ้าวตามสำบาย จริง กระแสที่ผ่านมาเนี่ยเคยโอ้ถามว่าดราม่าบางคนแบบเป็นห่วงไหมว่าอย่าพูดเลยอย่างนั้นอย่างเงี้ย แม่นข่อยเว้า หรือสิบ่เว้ามันก็ด่าข่อยอยู่ดี ดราม่าอยู่ดีถึงจะพูดหรือไม่พูดมันก็ดราม่าอยู่ดี แต่มันดีแต่สัว คุยฉันบอกเลยนะว่าฉันคุยกับนายห้างแล้วคุย พ่อยายคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่อะไรคุณเอามาเอามาคุยกันให้มันจบ ให้มันจบให้มันแล้วไป คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่อะไรคุณเอามานั่งคุยกัน ลูกมันต้องเติบโตมันต้องมีชีวิตข่อยก็ต้องมีชีวิตใหม่ของข่อยเจ้าก็ต้องมีชีวิตใหม่ของเจ้า ให้มันแล้วมันน่ารำคาญยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มสิหรืออย่างหรือต้องการ หรือต้องการเอากระแสไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ ถ้าบ่ได้คิดว่า ฉันเป็นแม่ของลูกหรือยังกะซางอ่ะ คิดเห็นหน้าลูก อ้าวที่มึงที่มึงทำล่ะมึงมีความรู้สึกดีกับมึงมีมึงไม่สงสารลูกเหรอ อ่ะมึงรู้ได้ไงว่าก่อนหน้านี้กูเจออะไรบ้าง กูรับรู้อะไรบ้าง มึงรู้หรือยังพวกวิพากษ์วิจารณ์นี่ ตอตอนี่เยอะมาก ชีวิตข่อยก็ต้องทำมาหากินข่อยก็เบื่อกับดราม่าแต่ละมื้อแต่ละรายวันเนี่ย แยกย้ายกันแล้วสูแยกย้ายกันซะ รอคุยรอเคลียร์ให้มันจบ ก็หาว่าแซะกันไปกันมาโน่นนี่นั่น นั่งคุยกัน หรือจะเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรเลยก็ได้ เรื่องที่เรื่องทางน่ะบอกมาเลยสิเอาจังใด ถ้าคุณมั่นใจว่า อ่ะนั่นแหละเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้มีประเด็นต่อ คอยก็หูเลยแหละว่า มันไม่จบ มันต้องมีต่อไปหนึ่งสองสามสี่ ไปพร้อมณวันนี้ฉันพร้อมทุกอย่าง ลบเพลงเท่ากับซ่อนมึงรู้ได้ไง มึงหูได้จังใด ซุ่มเอากระแสนี่ ถ้าคุณบ่ยอมจบแสดงว่าคุณก็อยากหาแสงไปเรื่อยๆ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 โดยที่จะได้มีกระแสทั้งปีทั้งชาติอย่างนี้หรอโดยที่บ่สนใจติว่าเด็กน้อยมันเกิดมันใหญ่ขึ้นมามันก็ต้องมาเห็นว่าพ่อแม่ทะเลาะกันอยู่บ่จบบ่สิ้นจังซี่ติให้มันจบนี่มื้อนี่หลังจากวันนี้นะฉันจะบอกเลยว่าฉันรอฉันรอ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 คุยรอเคลียร์ต่อหน้านั่งคุยกันให้มันจบซ้ำนี่